ในหนังเรื่องสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองใช่ไหม จ่าเชียนหรือว่าดาบเชียนน่ะที่นี่แม่งเถื่อนน่ะไม่แน่จริงมึงอยู่ไม่ได้กำนันเป๊าะพูดชัดเลยนะว่าเขาเป็นนักธุรกิจกึ่งนักเลง เขากินรวบไม่เป็นถ้าเขากินพวกต้อง ต้องได้ด้วย ในขณะที่ท้องถิ่นมันเริ่มขยายบทบาทมากขึ้นในการเลือกตั้งเนี่ยคนในตระกูลคุณปลื้มมันไม่พอไงก็เลยทำให้กำนันเป๊าะเนี่ยสามารถที่จะสร้างเครือข่ายการเมืองขนาดใหญ่ บวกกับฐานะทางเศรษฐกิจที่มั่นคงเนี่ย ก็สามารถดูแลประชาชนได้อย่างกว้างขวางในฐานะที่เรียกว่าบ้านใหญ่พีเรียดใหญ่ๆ คือหนึ่งตะวันออกนะในยุคดั้งเดิมก็คืออยู่กันแบบเศรษฐกิจแบบยังชีพอยู่บนฐานทรัพยากรในท้องถิ่นซึ่งมันอุดมสมบูรณ์มากมันมีทั้งทะเล มีทั้งภูเขามันมีทั้งที่ราบลุ่ม และพอยุคหนึ่งที่ตะวันออกเริ่มที่จะเชื่อมโยงกับกรุงเทพหรือว่าส่วนกลางผ่านการ สร้างถนนสุขุมวิทและสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ความทันสมัยต่างๆเทคโนโลยีนะครับการค้าเศรษฐกิจแบบการค้าเริ่มเข้ามา นโยบายของรัฐเริ่มเข้ามามันก็เลยทำให้เกิดนะกลุ่มผู้นำท้องถิ่นที่ได้ผลประโยชน์จากนโยบายในการทำไร่มันไร่อ้อยนะครับกลายเป็นพวกหลองจู้ตระกูลต่างๆที่ครอบครองที่ดินจำนวนมากแล้วก็หลังจากสะสมความมั่งคั่งจากที่ดินจากการทำไร่มันไร่อ้อย เขาก็เข้าสู่อำนาจทางการเมือง เพื่อเอาอำนาจทางการเมืองมาปกป้องผลประโยชน์ของ ตัวเองนะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าลูกปืนตกถึงไหนที่กูถึงนั่น ช่วงเวลานะครับช่วงสำคัญช่วงหนึ่งที่ตะวันออกเนี่ย เกิดสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดการหลั่งไหลอพยพของผู้คนหลังจากมีสงครามเวียดนาม พอสงครามเวียดนามปั๊บเนี่ยอู่ตะเภาเนี่ยมันก็จะเป็นค่ายทหาร ของ จี ไอ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดธุรกิจการท่องเที่ยวแถบพัทยา ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มที่จะมีธุรกิจนะครับสีเทาเข้ามาด้วย นะครับแล้วในยุคนั้นถ้าจำได้มันมียุคที่สมัยจอมพลสฤษดิ์ใช่ไหมที่เขานะปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับปราบปรามนะครับพวกนักเลงอันธพาลแดงใบเล่ ดำเอสโซ ปุ๊ระเบิดขวดใครต่อใครก็อพยพมาที่นิวแลนด์ก็คือที่อู่ตะเภาซึ่งมันก็เกิดนะ ธุรกิจลักษณะสีเทาๆเกิดขึ้นละ แต่จุดหนึ่งที่สำคัญก็คือจุดที่เรียกว่าการเกิดขึ้นของ Eastern Seaboard การเกิด Eastern Seaboard เนี่ยมันโยกฐานการพัฒนาจากไร่มันไร่อ้อย นะครับมาอยู่ที่ชายฝั่ง พออยู่ที่ชายฝั่งเสร็จปั๊บเนี่ยเศรษฐกิจแถบนี้ดีเศรษฐกิจแถบนี้ดีก็คือทำให้คนแถบทะเลเนี่ยนะมีบทบาททางการเมืองเกิดขึ้นเพราะเขาได้ประโยชน์ จากนโยบายการพัฒนาเหล่านั้น เราก็เริ่มเห็นตัวละครทางการเมืองเนี่ยมันเริ่มที่จะขยับ จากป่านะครับลงสู่ทะเล ตระกูลคุณปลื้มก็เป็นตระกูลหนึ่งนะฮะที่นะเติบโต บนกระบวนการการพัฒนาที่สัมพันธ์กับนโยบายของรัฐ คือเมื่อก่อนเนี่ยเท่าที่ผมศึกษากำนันเป๊าะก็คือลูกชาวบ้าน นะครับพ่อก็มีฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะก็คือไม่ได้ลูกเป็นชาวบ้านจนๆนะก็มีฐานะเป็นเจ้าเจ้าของเขียงหมู แม้ตัวเองก็เรียนจบป สี่ ไม่พิสมัยในการเรียนมากนักแต่พิสมัยในโลกประสบการณ์จริงกำนันเป๊าะมีวิธีคิดที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งเวลาทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เหมือนกับนักธุรกิจทั่วๆไป กำนันเป๊าะพูดชัดเลยนะว่าเขาเป็นนักธุรกิจกึ่งนักเลง เขากินรวบไม่เป็นถ้าเขากินพวกต้อง ต้องได้ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้กำนันเป๊าะสามารถสร้าง connection ทางการเมืองได้อย่างกว้างขวาง กำนันเป๊าะเข้าใจธรรมชาติมนุษย์มากก็คือหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะทำอะไรบางอย่าง ขอให้คนมาช่วยแค่คำขอมันกินข้าวไม่ได้นะ แค่คำขอมัน ซื้อน้ำมันไม่ได้นะแค่คำขอมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้นะ กำนันเป๊าะเข้าใจสภาพว่าอยากจะสร้าง connection ก็ต้องให้ผลประโยชน์กับเขา ซึ่ง pattern เนี่ยเป็นผมคิดว่ามันเป็นโมเดลสำหรับกำนันเป๊าะบนเส้นทางเดินทางการเมืองว่า นะครับ ถ้าตัวเองขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง ตัวเองจะต้องสร้างฐานทางการเมืองไม่ใช่แค่ท้องถิ่นแต่จะต้องสร้างไปถึงระดับชาติเพื่อเอาอำนาจระดับชาตินั้นมาปกป้องคุ้มครอง ตัวเอง กำนันเป๊าะนะเท่าที่ผมศึกษานะกำนันเป๊าะจะอธิบายตัวเองว่าความมั่งคั่งของตัวเองเกิดมาจากสองยุคสำคัญสำคัญเลยนะ ก็คือยุคหนึ่งก็คือการที่ไปทำเรือเขมรเนี่ย พอที่บอกท่านไม่กินไม่กินพวกนะท่านมีเรือลำเดียวสองลำมึงถ้าจะไม่ผิดนะฮะชวนละแวกเนี่ยคนที่ทำหมากินเป็นชาวประมงละแวกเนี่ยไปกัมพูชาด้วยกัน แต่กำนันเป๊าะขอเก็บค่าต๋องประมาณสักหนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่าพวกได้ไหม พวกได้ประโยชน์ไหม ได้เพราะว่าดีกว่าดีกว่าเรือจอดทิ้งให้ปลวกมันกิน ถูกไหมเรือได้ทำงานคนได้ทำงานมิได้ได้กำนันเป๊าะก็ได้ส่วนแบ่งจากการเก็บค่าต๋อง สองก็คือการพัฒนาอีสเทิร์นซีบอร์ดเนี่ยมันมีการกว้านซื้อที่ดินกันอย่างมโหฬาร พอกว้านซื้อที่ดินเนี่ย มันก็ทำให้คนที่มีโอกาสแสวงหาที่ดินได้ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้กำนันเป๊าะบอกว่าเขารวยจนตั้งหลักไม่ได้เลยแล้วไม่ใช่กำนันเป๊าะคนเดียวนะ นักการเมืองจำนวนมาก ในยุคนั้นได้ผลประโยชน์จากการพัฒนาอีสเทิร์นซีบอร์ดซึ่งมันเด่นชัดมากก็คือในสมัยพลเอกชาติชายที่ราคาที่ดินสูงขึ้นมาก กำนันเป๊าะก็เห็นโอกาสว่าท้องถิ่นสำคัญมากเขาก็เลยพยายามวางเครือข่ายซึ่งตอนนี้ก็ยังถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะเครือข่ายอบจเทศบาลอบตเมืองพัทยาเนี่ยยังอยู่ภายใต้ส่วนใหญ่นะยังอยู่ภายใต้เครือข่ายของกำนันเป๊าะหรือว่าเครือข่ายบ้านใหญ่ ระบบบ้านใหญ่คือระบบการดูแล เกื้อกูลอุปถัมภ์คนตัวเล็กตัวน้อย ระบบอุปถัมภ์คือระบบที่ความสัมพันธ์ทางอำนาจไม่เท่ากัน กำนันเป๊าะถือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ จุดสำคัญก็คือหลังจากสนับสนุนคนอื่นไปเยอะละเขาก็เห็นว่ามันถึงเวลาต้องสนับสนุนลูกหลานตัวเอง จึงไม่แปลกที่จะเริ่มสนับสนุนสนธยา วิทยาและเครือข่ายที่มาบอก ทำให้เขาเริ่มมีบทบาทในทางการเมืองมากขึ้นใน ในจังหวัดแล้วมาบวกกับทศวรรษที่ สองห้าสี่ศูนย์ นโยบายกระจายอำนาจที่มันกระจายทั้ง ที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นมากขึ้นนะที่มันกระจายเงินกระจายงานกระจายคน พอปัญหาตามมาก็คือโครงสร้างแบบนี้มันจะเหมือนกับแม่เหล็กอะมันจะดึงคน พอดึงคนเข้ามามันมีทั้งคนดีและคน ไม่ดี ไอ้คนไม่ดีก็จะชอบอ้าง เฮ้ยเด็กบ้านใหญ่เว้ย เฮ้ยเด็กกำนันเว้ยกำนันไม่ได้รู้เรื่องเลย คนในบ้านใหญ่ไม่รู้เลยแต่คนกลุ่มนี้ไปอ้างผมเนี่ยเจอกับตัวเองเลย มันมีหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านวังมุกแล้วก็จะเป็นทาวน์เฮาส์ผมก็อยู่กับเพื่อนๆนะที่เป็นนักศึกษาปริญญาโท แล้ววันหนึ่งอ่ะนะฮะมันมีรถเนี่ยนะฮะ บี เอ็ม นะขับรถมาชนรถผมซึ่งจอดอยู่อ่ะ เขาบอกว่ามีปัญหาไหม เขาเป็นเด็กบ้านใหญ่ ผมก็ด้วยความเป็นเด็กเราก็กลัว นี่คือสิ่งที่ภาพอย่างหนึ่งที่ทำให้คนจำนวนหนึ่ง มองบ้านใหญ่เป็นลบ เพราะกลุ่มคนที่แอบอ้างเนี่ยแต่กำนันเป๊าะอยู่ในสภาวะที่เจอศัตรูทางการเมืองเยอะมากคือนักการเมืองทั้งหมดรู้ว่าใครมีชะงักติดหลังอะไรไว้บ้าง แล้วมันมาถึงจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นโชคชะตาด้วยนะบางครั้งมันเหมือนกับโชคชะตาที่ ในวงการที่เป็นนักเลงเก่าก็ยังมีความ หวาดระแวงต่อกันอ่ะคือเขารู้ว่ากลไกรัฐมันปกป้องคุ้มครองใครไม่ได้ในความเป็นจริงเขาจำเป็นต้องสร้างกลไกในการปกป้องคุ้มครองตัวเอง การขัดเรื่องบางอย่างกันในในธุรกิจนะหรือความไม่ลงรอยกันในกลุ่มชนชั้นนำท้องถิ่นระหว่าง บ้านใหญ่กับกำนันยูน ที่มันมีข่าวเรื่องยิงกันอะถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้กำนันเป๊าะกลายเป็นเป็นจำเลย บวกกับการปรับตัวทางการเมืองไม่ได้ก็คือ คือหวังว่าการเข้าไปอยู่ในพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งจะยังไงใช้อำนาจทางการเมืองมาอย่างน้อยก็ยื้อยื้อคดีออกไปอะ แต่มันเป็นการยื้อเพื่อเพื่อเอาไว้หักหลังกันทีหลังอะแล้วบวกกับตอนนั้นนะในทศวรรษที่ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ กระแสความขัดแย้งทางการเมืองระดับชาติมันสูงมาก ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่บ้านใหญ่เนี่ยก็พยายามที่จะยังไงเว้นระยะห่างคือไม่อยากจะไปเป็นคู่ขัดแย้งทั้งหมด แต่บ้านใหญ่ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบอบ ทักษิณ ประชาธิปัตย์เลยชนะยังไง ขาดเลยนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนั้นแหละครับบ้านใหญ่รู้สึกว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำละ ก็คือไม่ได้จัดวางสถานะหรือว่าความสัมพันธ์ทางการเมืองที่มันลงตัวตัวเองถูกทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง เขาก็เลยไปตั้งพรรคพลังชลขึ้นมา ก็ก็ชนะกลับมาเหมือนเดิม เลือกตั้งนะครับครั้งที่ผ่านมาเนี่ยปีหกสองก่อนนะยิ่งชัดเจนมาก นะกลุ่มสุชาติชมกลิ่นนะก็แตกตัวออกมาซึ่งมันมันมันเกิดปรากฏการณ์อนาคตใหม่อนาคตใหม่ซึ่งไม่มีใครคิดว่ามันจะชนะการเลือกตั้งมันก็เลยเกิดให้เกิดความถดถอย แล้วในเวลาตั้งแต่หกสองถึงหกสี่เนี่ย บ้านใหญ่ไม่ได้ปรับตัวเลยก็มาแพ้การเลือกตั้งนะครั้งล่าสุดอีก ถึงแม้ว่าจะอยู่ในพรรคที่มีกระแสสูงมากคือพรรคเพื่อไทย แต่มาแพ้กับก้าวไกลพร้อมกับความขัดแย้งที่มันยังไง มันบานปลายจนไม่สามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้แล้วระหว่างกลุ่ม เสี่ยเฮง กับกลุ่มบ้านใหญ่ คือตอนนี้นะฮะผมคิดว่ากลุ่มบ้านใหญ่เนี่ยอยู่ในภาวะที่ที่ที่ถดถอยนะก็คือถ้าอยากจะไปต่ออยากจะนะรักษาสถานะทางการเมืองก็ต้องมีการรีโนเวทอ่ะคือนักการเมืองที่อยู่ในการเมืองปัจจุบันเขารู้ว่าสี่ปีนี้ถึงแม้ว่าก้าวไกลจะชนะมีคะแนนนิยมนะ แต่กลไกทางอำนาจเนี่ยก็ไม่มีทางยอมก้าวไกลง่ายๆหรอกครับคือวันนี้โอเคแล้วถ้าดูจากสสนะก้าวไกลได้หลายที่นั่ง นะครับบ้านใหญ่เนี่ยนะฮะไม่ได้เลยอาจจะได้สักคนสองคน แต่ในฐานท้องถิ่นเนี่ยอบจ เทศบาลอบต กำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเครือข่ายของบ้านใหญ่ ก็คือบ้านใหญ่ก็ต้องบดขยี้เสี่ยเฮง ให้ได้ และบ้านใหญ่ยังเจอนะภัยคุกคามใหม่ก็คือก้าวไกลที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดที่มาพร้อมกับกลุ่มชนชั้นกลางที่มันมันเยอะขึ้นซึ่งกลุ่มชนชั้นกลางเหล่านี้เขาไม่ได้พึ่งพาบ้านใหญ่ เขาก็มีความคาดหวังกับการเมือง แบบ กระแสที่มันเกิดขึ้นคือการเมืองเชิงนโยบายการเมืองในการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ที่มันมันดีขึ้นโดยไม่ต้องเบียดเสียดตัวเองไปเป็นเครือข่ายของบ้านใหญ่สำหรับผมก้าวไกลไม่ใช่อะไรที่ใหม่สำหรับคนที่สนใจการเมืองหรือสนใจปัญหาบ้านปัญหาเมืองเนี่ย ก้าวไกลก็คือตัวแทนของการพูดในสิ่งที่คนมันคิดอยู่แล้ว กับสภาพความไม่พอใจทางเศรษฐกิจการเมืองที่ถูกผูกขาดไว้โดยคนคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งพอมาเป็นการเมืองในระดับพื้นที่จังหวัดก็จะอิงอยู่กับตระกูลการเมืองหรือบ้านใหญ่ แล้วที่ผ่านมานะการเมืองมันก็ไม่ดีขึ้น เศรษฐกิจไม่ดีขึ้น สังคมก็มันไม่ได้พัฒนาที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่กันอย่างนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เฮ้ยกูเสียภาษีเว้ย กูเสียภาษีเยอะด้วย แล้วทำไมโครงสร้างพื้นฐานเหมือนเดิม และทำไมการพัฒนาไม่เกิดขึ้น และทำไมต้องไปฝากลูกเข้าเรียน ทำไมโอกาสในชีวิตไม่มี ผมเสียดายพรรคพลังชนเขามากเลย ถ้าเขาตั้งพรรคพลังชนพัฒนาไปสู่พรรคพลังบูรพาเนี่ย แล้วเราดูประเมินแล้วว่าในเมื่อการเมืองมันแข่งกันระหว่าง อุดมการณ์แบบเสรีนิยมแบบก้าวไกล กับ Neo Conservative แบบเพื่อไทย เขาไปแข่งกันไม่ได้ เขาก็ต้องสร้างพื้นที่ของเขาก็คือไอ้พรรคที่มีแนวอุดมการณ์แบบท้องถิ่นนิยม คืออย่างน้อยนะให้เขามีอุดมการณ์ว่าถ้าพรรคบุรพาลังบุรพาเกิดขึ้นเนี่ยนโยบายการพัฒนาภาคตะวันออกจะเป็นยังไง เศรษฐกิจตะวันออกจะเป็นยังไง อุตสาหกรรมจะเป็นยังไง สิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงนะครับเกษตรกรรมจะเป็นยังไง ถ้าเขาพัฒนาอย่างนี้ได้นะเขามี connection จากบ้านใหญ่หลาย ๆ จังหวัด ที่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้แบบบ้านบ้านใหญ่แล้วแต่เป็นบ้านใหญ่ที่ติดอาวุธทางปัญญาผ่านนโยบายเนี่ยถ้าตะวันออกเขาเลือกมาสักได้มาสักสิบที่นั่งเนี่ยเขามีอำนาจการต่อรองสูงเลยนะ ดีกว่าไปโหนกับพรรคนู่นพรรคนี้เขาจะกลายเป็นพรรคตัวแปรแบบภูมิใจไทยเลย นั่นคือที่ผมคิดว่าถ้าเขาจะปรับนะเขาต้องมองแบบ think globally act locally ก็คือเข้าใจการเปลี่ยนแปลงในระดับสากล แต่เลือกที่จะปรับฐานท้องถิ่นเพื่อสู้เพื่อรักษาสถานะบ้านใหญ่ แต่ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ก็คงจะได้เฉพาะรักษาเฉพาะท้องถิ่นไป